โอ้ วานิจา ความรัก พึ่งประจักษ์ ดังสายน้ำไหล มีแต่ จะเชี่ยวเป็นเกลียวไป ที่ไหนเลยจะไหลคืนมา โอ้ วา นิจา ตัวพี่ กว่าจะรู้ทวนที นั้นนา เหลือเพียงซากสวรรค์คราบน้ำตา เสน่หา วูบดับ ลาไป โอ วานิจา ใจน้อง มากกว่าสองยิ่งสาย
เอาเรียกเข้ามาค่ะเรียกเข้ามาค่ะมีผักมีขนมหวานขายค่ะราคาถูกๆค่ะ
เข้ามาได้เลยนะคะมีเยอะแยะเลย
เข้ามาดูได้ก่อนนะคะ
เอาเต้าหู้ค่ะ อะไรนะคะ เต้าหู้ เต้าหู้ใช่ค่ะ เต้าหู้ค่ะ
ไม่มีค่ะไปเลยค่ะอย่าเกะกะหน้าร้านค่ะไปค่ะไปค่ะ
ไปเลยค่ะ มีผักค่ะมีผักค่ะ
มีผักค่ะ
วันนี้ฉันมาเก็บค่าที่จ้ะ
มีมีเท่านี้ค่ะ
เอาคุณพี่เคไขสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณน้องมาทำอะไรที่ตลาดคะเนี่ย
มาซื้อของค่ะ น้องบุษบุจะกลับบ้าน
อุ้ย คนที่ไปเรียนต่างประเทศหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะภูมิใจมากเลยเวลาพูดถึงแก
สงสัยกลับมารอบนี้น่าจะสวยน่าดูนะคะ ไม่ได้เจอนานมาก
ค่ะโตเป็นสาวค่ะคุณพี่
อุ้ยสงสัยจะสวยเหมือนคุณแม่นะคะ
โอ้ยไม่เชื่อแม่เป็นไรนิดนึง
เอ้ย
เอ๊ะคุณพี่คะ
คะ
ใช่จอมขวัญคนรักของคุณใหญ่หรือเปล่าคะนั้น
ใช่ค่ะ แต่ว่าพี่ไม่ค่อยจะปลื้มเท่าไหร่ ดูสิคะ เป็นแม่ค้ามานั่งขายของอยู่ แล้วพวก พวกเราก็เป็นคนชั้นสูงอะเนาะ
คุณพี่คะรับไม่ไหวค่ะ น้องรับไม่ได้เหมือนกัน
โอ้ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวงั้นพรุ่งนี้เราไปทานข้าวกันดีกว่านะคะ ไว้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ ไปทานข้าวด้วยกันค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อีป้าสองคนนี้ต้องนินทาเราอีกแน่ๆ หลายครั้งแล้วนะ ใครก็ได้มาควบคุมพฤติกรรมสองป้านี่หน่อย
คุณใหญ่เจ้าคะ
เข้ามาได้
ขออนุญาตค่ะคุณใหญ่
มีอะไรเหรอแม่ช้อย
คุณท่านได้มาตามคุณไปทานข้าวเจ้าค่ะ
ได้บอกคุณแม่ว่ารอฉันสักครู่เดี๋ยวฉันลงไป
โอเคค่ะ
เป็นยังไงบ้างลูกกลับมาอยู่เมืองไทย
ก็ใช้ชีวิต joy ๆ happy happy ค่ะคุณป้าคุณลุง
อืมดีเลย เรียกคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
ได้ค่ะคุณแม่
น่ารักมากเลย ใช่ ใช่สวยมากเลย
เสร็จแล้วคุณอา
ไม่ฟ้าจะลูก
ครับ แล้วนี่ใครเหรอครับคุณแม่
น้องชื่อบุษบงเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศ น้องเพิ่งมาอยู่เมืองไทยได้ไม่นานเอง
คนที่คุณแม่เคยเล่าให้ฟังหรือเปล่าครับ
ใช่ น้องน่ารักไหม
ครับคุณแม่ แล้วทำไมวันนี้ถึงได้มารับประทานอาหารพร้อมหน้าพร้อมตาได้เชิญคุณอากับน้องเขามารับประทานด้วยนะครับ
แม่อยากจะบอกคุณใหญ่ว่า แม่จะให้คุณใหญ่กับน้องบุษบงแต่งงานกันนะ
แล้วทำไมผมถึงไม่รู้เรื่องนี้ก่อนหน้านี้เลยล่ะครับ
ก็เพราะว่าแม่จัดเตรียมทุกอย่างเอาไว้แล้วไง
แต่ผมไม่เคยเจอน้องเขาเลยนะครับ
ก็เจอซะสิ
แล้วคุณแม่จะให้ผมแต่งงานกับคนที่ผมไม่ได้รักเนี่ยนะครับ
แกแต่งงานกับน้องบุญเข้าไป ก็เกิดความรักขึ้นมาเองแล้วมันจะทำให้แกมีความสุข
แต่ผมมีคนรักหมดแล้วครับแม่จอมขวัญไง
อีนายจอมขวัญมันดีกว่าน้องบุษบงตรงไหนใช่ไหมคะคุณพี่
น้องว่ายังไง พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ
แต่ผมรักกับจอมขวัญมาตั้งนาน และผมก็เจอเขาก่อนที่จะเจอน้องบุตรอีกทำไมแม่จะให้ผมแต่งงานกับคนที่ผมไม่ได้รักด้วย
แล้ว แล้วความรักมันกินเข้าไปได้เหรอ
ถึงไม่ได้แต่เขาก็เป็นคนดีคุณแม่
แล้วจอมขวัญมัน
ไปสิแล้วเขาดียังไงคุณแม่คุณแม่ก็พูดไปสิ
ก็ดีกว่านายจอมขวัญทุกอย่าง จบเมืองนอกเมืองนามาแล้วแถมเป็นลูกภรรยาอีกนะ
และ
แถมฐานะทางบ้านก็ยังเท่าเทียมกันไม่เหมือนกับนายจอมขวัญนั่น เป็นแม่ค้าตลาดล่างไม่มีอะไรเทียบเทียมกับลูกได้เลย
ถ้าคุณแม่มองคนแค่ภายนอกแบบนี้งั้นเราก็ไม่ต้องคุยกันเลยเหรอครับ คุณแม่จะจับผมแต่งงานกับน้องเขาเมื่อไหร่ล่ะครับ
สิ้นเดือน แม่เตรียมการทุกอย่างไว้เสร็จแล้ว
ถ้าแม่อยากให้ผมมีความทุกข์มากนะไม่ได้แต่งงานกับคนที่ผมชอบงั้นก็เรื่องของคุณแม่เลยครับผมไม่คุยกับคุณแม่แล้ว
นายใหญ่กลับมาแบบนี้นะ
หนูบูดเปิดประตูให้แม่หน่อยลูก บูดแม่เข้าไปแล้วนะ บูดร้องไห้ทำไมลูก
แม่นี่มันเรื่องอะไรกันอะ ทำไมหนูไม่เห็นรู้เรื่องเลยอาจารย์โนทำไมคุณแม่ไม่ยอมบอกหนูเลยเรื่องนี้
แม่คุยกับคุณพี่แขกขายไว้แล้วจะให้ลูกแต่งงานกับคุณใหญ่ นะทำเพื่อแม่แต่งงานเพื่อแม่ แม่ชอบคุณใหญ่
ถ้าแม่ชอบคุณใหญ่ทำไมแม่ไม่ยอมแต่งงานคุณใหญ่เองล่ะคะ
ทำไมพูดงี้ล่ะลูก
ไม่ไม่หนูไม่อยากแต่งงานกับคุณใหญ่ไอ้ไม่ยอมไม่เรียกคุณใหญ่เด็ดขาดไอ้เคซี่
อย่าเคซี่ใส่แม่พูดกลับมาก่อนพูดพูดพูด
น้อย น้อยอะ ทำไมคุณแม่ต้องจับพวกเราแต่งงานกันแบบนี้อะทั้งๆที่เราก็ไม่ได้รักกันเลย ยังไม่ได้รู้จักกันเลยซะด้วยซ้ำ ทำไมต้องทำกันแบบนี้ด้วย
งั้นขอเชิญคุณใหญ่แล้วก็คุณบุษบงไปที่เรือนหอค่ะ
ได้เลยแม่ช้อยเราไปกันเถอะน้องบุษบง
ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขาอยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาเธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตา รักเธอมากเท่าไรมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหา
ง่ายสนุกกันไหมคะจบกันไปแล้วนะคะ ทุกคนทายกันได้ไหมเอ่ยว่า นี่คือสำนวนอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก
เฉลยภูมิถูกช้อน
โอ้ อานิจจา ความรัก พึ่งประจักษ์ ดังสายน้ำไหล
อ้าวคุณพี่บุษบง
ได้
คุณใหญ่เจ้าคะ
เดี๋ยว
มาตามคุณลงไปทาง
happy พิงพิงใจใจ happy เอาไป
เป็นแม่ค่ะตลาดล่างมีอะไรดีกับนางบุตร
อีกทีอีกทีดีคุณแม่
แล้วจะเอาขวัญไหม
มาสิแล้วเขาดียังไงคุณแม่คุณแม่ก็พูดมาสิ คุณแม่อยากขำคุณแม่อยากขำดี
ลูกบุตรแม่ขอเข้าไปหน่อยได้ไหม บุตรแม่เข้าไปนะ บุตรเป็นอะไรลูก
นั่นสินะคุณใจเย็นๆแม่ดูดูขอโทษ
บุตรอยู่ไหมลูก บุตรแม่เข้าไปนะ บุตรร้องไห้ทำไมลูก
ขอโทษนะคุณ
ง่ายสนุกกันไหมคะ ง่ายสนุกกันไหมเอ่ยเรื่องจด
ร้อย
แต่ผมมีคนรักอยู่แล้วครับคุณแม่
ใหญ่
แอโรซ
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามไกลเตย สมมุกระเทยบ่ฮูจักนักร้องยิ่งยง พอเห็นหน้าตายคนอะไรจมูกโด่งโด่งร่างก็สูงโปร่งจมูกโด่งสดโป่งฝรั่ง